อันนี้เขาไม่ได้
อันนี้ปลาอะไรคะ
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าปลาเผา เขาเรียกว่า
ปลาสวยงาม
ปลา ปลา
คนย่างก็สวยตายแล้ววันนี้ทำไมให้คุณหมอค่อยมาทำปลาโอ้ย คุณหมอย่างปลาให้กิน
อุ้ย นั่นแหละมีคุณภาพก็ตอนนี้แหละดูสิเนี่ยดำ แดง
<laughs> นะ
มันคือว่าอาปากทำแม่ปลาเนี่ยก็ได้
ปอปลานั้นหาง่ายวางเรียงรายอยู่หน้าเตา
<laughs> หาง่ายจนเนาะ
นี่ผู้ให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ค่ะเอ
สวยมากเลย
สวยงามตามท้องเรื่อง
ทำไมมันยาก
ปลาดำนะคะปลาดำปลาเผาค่ะ
ปลาปลาลิโก
ปลาปลาช่อน
ปลาลิโก เอา
ปลาช่อน
ตอนตอนตอนยังว่าตาย
คน คนไทยเขาเรียกว่าปลาช่อนคนลาวเขาเรียกว่าปลาข้อ
อืมไปแล้วไปแล้ว
ตอนยังว่าตายเป็นปลาช่อน
ปลาข้อไปทางโน้นนะคะ
พอตายปุ๊บเป็นปลาลิโกเลย มืดมิดสนิทเลย
ปลาข้อค่ะปลาข้อคนจับอยู่ทางโน้นนะคะ อันนี้ผู้ให้กำลังใจ <laughs> ถือแก้วด้วย
มีฟองค่ะมีฟอง ว่าจะลงเองก็จังใดอยู่
จังใด
ว้ายอันนี้ปลากระโดด
เอ้ย
บอกใส่เกลือเลย
เดี๋ยว
อันนี้ท่านผู้ชม ว้าย
เห็นยัง
พี่ไทย
มาไปล่างให้
หลายตัวเหรอ
เนี่ยปลาดุก
โอ้เอาไปล้างไอ้นี่ปลาดุกอุ้ยไม่ใช่ปลาข้อ
ปลาดุก
โอ้ย
ทำไรคะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องไทยลาวบ่องประโอนมากินปลาเผาปลาย่างเด้อค่ะเด้อสวยงามตามท้องเรื่องมาก
น้ำค่ะว่ะ โอ้
คนย่างก็โอเคไหนขอชมหน่อยสิอ้าไฮ เดี๋ยวเห็นแต่หน่วยตา
ย่านดำ
<laughs> ย่าน มาเด้อบัดนี้ผู้ใดจะกินปลา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่เด้อล้างปลาแล้วเด้อเรียบร้อยแล้วเด้อ
มาเด้อกินปลา อันใด <laughs> มันค่อยเก็บกระดูกไง <laughs> ไม่ต้องเก็บ
ครีมฟ้า ขึ้นมามันร้อน
อาบน้ำแล้วก็ต้องเอามาชุบเกลือแล้วก็ทอด <laughs>